Gold spot ขยับขึ้นทดสอบ 2,048 ดอลลาร์ แต่ทองไทยบวกเพิ่มขึ้นมาแค่ 50 บาท นักลงทุนรอดูดัชนี PCE วันศุกร์นี้คาดจะลดลงอีก สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube GoldAround เพจ GoldAround แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com GOLDAROUND วันนี้พุธ 20 ธันวาคมนะครับ เมื่อวานนี้ราคา gold spot บวกขึ้นมาแรงเลยนะครับ ก็มาทดสอบแถวประมาณ 2,048 ดอลลาร์ แต่ก็ยังผ่านไปไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ามีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลย เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมา 50 บาท ราคาขายออกนะครับอยู่ที่ 33,650 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 33,550 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 34,150 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 32,942 บาท 68 สตางค์นะครับ คำนวณจากเงินบาทที่ 34.93 บาทต่อดอลลาร์ โดย SCD Gold มองว่าราคาทองคำไทยเช้านี้ปรับตัวสูงขึ้นมาเล็กน้อยจากปัจจัยที่ราคา gold spot พุ่งขึ้นแรงไปทดสอบราคาสูงสุดของสัปดาห์ก่อนหน้าแถวประมาณ 2,048 ดอลลาร์และก็จ่อจะทำจุดสูงสุดใหม่ครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามราคาทองคำไทยยังคงปรับตัวขึ้นไปได้ไม่มากนะครับ เพราะว่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่ากดดันราคาทองคำไว้ทำให้ภาพรวมราคาทองคำไทยยังคงเป็นแนวโน้มขาลงระยะสั้น ราคาวิ่งอยู่ในกรอบขาลงปัจจุบันกลับมายืนแถว 33,650 บาทจ่อทะลุกรอบแนวโน้มขาลงระยะสั้นมีโอกาสที่จะวิ่งออกข้างในกรอบแคบนะครับเพื่อรอปัจจัยกระตุ้นใหม่ๆที่เข้ามาโดยเฉพาะในคืนนี้จะมีรายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคโดย Conference Board ทั้งนี้ SCD Gold ให้แนวต้านราคาทองคำไทยที่ 33,650 บาท แล้วก็ 33,800 บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ 33,400 บาท แล้วก็ 33,200 บาท เราไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ขยับบวกขึ้นมาอีก 13 ดอลลาร์ ราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดแถว 2,048 ดอลลาร์ ก่อนจะกลับมาปิดตลาดที่ 2,040 ดอลลาร์ โดยได้แรงหนุนจากดัชนีดอลลาร์ที่ปรับตัวลดลง 0.39% มาแตะระดับ 102.167 ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ10 ปีก็ลดลงสู่ระดับ 3.90% นะครับ นอกจากนั้นราคาทองคำยังได้แรงหนุนจากการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีหน้าด้วยนะครับ ทั้งนี้นักลงทุนจับตาการประกาศตัวเลขดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ PCE เดือนพฤศจิกายนของสหรัฐที่จะมีการเปิดเผยในวันศุกร์นี้นะครับ นักวิเคราะห์คาดว่าดัชนี PCE ทั่วไปรวมหมวดอาหารและก็พลังงานจะเพิ่มขึ้น 2.8% เมื่อเทียบไปรายปีนะครับ ลดลงจากเดือนตุลาคมที่ระดับ 3% ส่วนดัชนี PCE พื้นฐานไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 3.4% เมื่อเทียบไปรายปีนะครับ ลดลงจากระดับ 3.5% ในเดือนตุลาคม แต่ว่าคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนธันวาคมโดย Conference Board นะครับ ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 104.6 จากเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ 102 นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศไทยโดยชานิงโกมองว่าวันนี้ราคา gold spot ดีดแรงตาม pattern right shoulder นะครับขึ้นมาทดสอบแนวต้านแถว 2,048 ดอลลาร์ก่อนจะไม่ผ่านแล้วก็ร่วงลงมาปิดตลาดแถว 2,039 ดอลลาร์โดยราคา gold spot ได้รับปัจจัยหนุนจากการคาดการณ์ของ Goldman Sachs ที่คาดว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยลง 5 ครั้งในปีหน้าโดยจะลดลงทีละ 0.25% จำนวน 3 ครั้งติดต่อกันในระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนนะครับและจะลดอีก 2 ครั้งในช่วงครึ่งปีหลังนอกจากนั้นยังคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตที่ 2% อัตราการว่างงานจะลดลงเหลือ 3.6% ในปี 2024 นะครับซึ่งการคาดการณ์ในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการเร่งให้นักลงทุนคาดหวังไปข้างหน้าเร็วขึ้นข้อดีก็คือบีบให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นเพื่อรับข่าวนะครับแต่ข้อเสียก็คือหากเมื่อเวลาผ่านไปไม่เป็นไปตามนั้นหรือว่าโอกาสลดดอกเบี้ยไม่รุนแรงตามที่คาดก็อาจจะส่งผลเชิงลบต่อราคาทองคำให้กลับมาปรับตัวลดลงอีกได้นะครับดังนั้นระหว่างนี้ทาง Shining Gold แนะนำว่าควรระมัดระวังการคาดการณ์จากสถาบันและก็บรรดาคณะกรรมการของเฟดอย่างใกล้ชิดนะครับโดยกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอให้ราคาย่อตัวให้ open long ที่ 2,033 แล้วก็ 2,026 ถึง 2,023 ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ 2,016 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,047 ถึง 2,051 2,058 2,062 ดอลลาร์ด้านออสซิลิมองว่าภาพรวมใหญ่ของราคา gold spot ยังอยู่ที่ทางขาขึ้นนะครับโดยราคาสามารถตัดเส้นค่าเฉลี่ย1 50 100 วันแล้วก็200 วันใน time frame 4 ชั่วโมงแล้วก็ทำ slope เป็นบวกในทิศทางขาขึ้นนะครับโดยมีเส้นค่าเฉลี่ย 50 แล้วก็100 วันเป็นจุดคัดกรองการกลับตัวพักลงมานะครับกลยุทธ์การลงทุนออสซิลิสแนะนำรอย่อซื้อนะครับให้แนวรับราคา gold spot ไว้ที่ 2,030 แล้วก็ 2,020 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,050 แล้วก็ 2,065 ดอลลาร์ขณะที่ ARR Gold Trading มองว่าเกิดการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำมาทดสอบกรอบแนวต้านบริเวณ 2,040 ดอลลาร์แต่ยังไม่สามารถผ่านไปได้ก็มีโอกาสที่จะถูกเทขายลงมาทดสอบแนวรับอีกในกรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยนักลงทุนสามารถแบ่งเงินบางส่วนมารอซื้อที่แนวรับแล้วก็ขายทำกำไรระยะสั้นที่แนวต้านในกรอบนี้นะครับโดยตัดขาดทุนเมื่อราคาต่ำกว่า 2,000 ดอลลาร์ส่วนนักลงทุนที่ต้องการเล่นรอบพิจารณารอจนกว่าจะมีสัญญาณยืนยันการกลับตัวเป็นขาขึ้นอีกครั้งจึงเข้าซื้อนะครับ AR Gold Trading ให้แนวรับที่ 2,020 2,010 แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,040 2,045 แล้วก็ 2,050 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่ GCAP Gold แนะนำรอซื้อที่ 2,030 ดอลลาร์นะครับมีแนวรับที่ 2,030 2,025 แล้วก็ 2,020 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,050 2,056 แล้วก็ 2,062 ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ 2,010 ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะคุยกับทางผู้บริหารของบริษัทค้าทองคำหรืออาจจะเป็นนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองคำนะครับมาดูทิศทางการลงทุนในช่วง 2-3 วันสุดท้ายในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่ราคาทองคำจะมีการเคลื่อนไหวแรงๆเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็เข้าสู่ช่วงวันหยุดของบรรดากองทุนต่างๆในต่างประเทศกันแล้วเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับก่อนจากการต้อง ขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิริสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัด บริษัท TDC โกลด์ จำกัด แล้วก็บริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดไปเลือกใช้บริการกันได้นะครับ มีผลิตภัณฑ์การลงทุนทองคำทองคำแท่งทองคำรูปพรรณทองออมมีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ แต่ละเจ้าก็มีข้อเสนอที่แตกต่างกันก็ลองไปเลือกดูกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ